สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วช่อง Sanya ครับผมนะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมธรรมชาติ นะครับ ธรรมชาติ จริงๆครับ ครับ อันนี้เราอยู่บนยอดภูเขานะครับ นะครับ มา สำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดสกลนคร นะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับนี่ครับ จุดนี้เป็นจุด จุดหินนะครับร่องน้ำนะครับอันนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะ นี่ครับเป็นสำนักสงฆ์นะครับ แห่งหนึ่งนะครับ อ่ะผมจะพาเข้าไปจุดข้างในนะครับ อ่ะก็จะมีเสียงลมนิดนึงนะครับ เพราะว่าอยู่บนยอดภูเขานะครับ ก็จะลมแรงนิดนึงนะครับ นี่เราก็กำลังเดินทางนะครับ เข้าเข้าไปนะครับ จุดที่พักสงฆ์ นะครับ นี่ครับ นี่ครับบนยอดภูเขาจริงๆนะครับ นี่ครับ บนภูเขานะครับ
เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมัน เดี๋ยวไว้นี่เดี๋ยวหาจานจานจาน จานที่ถูกไหม มันเป็นจาน
อันนี้เป็นกุฏินะครับพระอาจารย์นะครับ ก็จะเป็นชะงอยหินนะครับ อยู่ใต้ นี่ครับ นะครับ นี่ครับเป็น อย่างนี้เลยนะครับ ที่อยู่นะครับ ที่ พระอาจารย์อาศัยอยู่นะครับ อ่านะครับ เป็นชะเงิบหิน จะพูดยังไงดีล่ะ นะครับ ก็เป็นหินนะครับ แล้วก็ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็พาไปชมนะครับ วันนี้เราเดินเดินทางมานะครับด้วยกันสี่คนนะครับ พี่มาสี่คนนะครับ นะครับวาลินะครับ แล้วก็ ต่อพา นะครับ แล้วก็ยายเตี้ยนะครับ อันนี้ผู้นำทีมนะครับ บนยอดภูเขานะครับ อันนี้เป็นชะงอยหินนะครับ นะครับ นี่ครับ
เกิดลุงพาแป้งขาก็ได้
นะครับเป็นชะเงิบนะครับ เป็นถ้ำนะครับ จะว่าถ้ำก็ได้นะ นะครับ มีช่องนะครับ มีช่องมีมีทางเข้าไปนะครับ นี่ครับ จะว่าเป็นถ้ำก็ได้นะ นะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ ก็ จะพูดว่าเป็นถ้ำก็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 เป็นได้นะครับ นะครับ นี่ครับ นะครับ หน้าหวาดเสียวเหมือนกันนะ นะครับหน้าหวาดเสียวเหมือนกัน นะครับโอ้โห ก็เป็น ธรรมชาตินะครับ เชิงธรรมชาตินะครับถ้าใครชอบเที่ยวลักษณะเชิงธรรมชาติก็ก็โอเคนะครับ นะครับเป็นการเที่ยวนะแล้วการพักผ่อนนะครับ อ่าก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ นี่ครับ อย่างที่เห็นนะครับก็เป็นธรรมชาติเป็นป่าไม้นะครับแล้วก็เป็นอันนี้เป็นยอดยอดภูเขานะครับ นะครับอันนี้ผมก็พามาเดินนะครับมาชม เออ นี่ครับเป็นพระอาจารย์นะครับ
โอ้ลุงพาได้แนวกินแล้วบัด
วันนี้เรามาสี่คน <laughs> สี่คนจริงๆนะครับ นะเราจะพาเดินทางนะครับเดินเข้าไปดูว่า กุฏินะครับกุฏิของพระอาจารย์นะครับเป็นแบบไหน และยังไงนะครับท่านก็ รับชมได้นะครับ อาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า กำลังเดินนะครับ ภาพไหวๆก็ อดทนดูนิดนึงนะครับ นี่ก็เป็นธรรมชาตินะครับ นะครับ ปึ๊บนี่ครับ ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ขนาดผมนะครับแค่เดินขึ้นมาแค่นี้นะครับ ก็มีความรู้สึกว่า เหนื่อยเอาการ นะครับ ก็พระอาจารย์ก็จะมีใช้การ เดินทางไปบิณฑบาตนะครับกิจวัตรของ
อ๋อนี่ไหม
พระนะครับก็ใช้แบบนี้
ว้าว บรรยายไหม ผู้ผู้ผู้สำราญผู้อาจารย์ผู้น้อยนี่จะอยู่หม่องยากๆอืม
ครับ นี่ครับ
นี่แต่หม่องไปยากๆอืม
นี่ครับ
ผู้ผู้น้อยผู้สำราญเฮาน่ะเออมีแต่หม่องอนาถาเลยนี่
มามาขึ้นมายืน
เพื่อจะมาฮอด บรรยายนะเจ้าน่ะเออ
เออมามาลูกค้าขึ้นมา
ครับ
ครับ
เออมาขึ้นมาเออ
บรรยายเนี่ย เพื่อจะมาฮอดมันปุ้ยไปอยู่ไสกันปูน่ะ สุดยอด ป้าโห
เดี๋ยวผมจะเอาค่ากว้างๆนะ โอเค
ครับ
ครับเราก็อย่างที่เห็นนะครับ อย่างที่เห็น
เมื่อยเนาะ
นะครับ
เอาเอาหมดจานเนี่ย
ปูโอ้ยสุดยอดแล้วมันอยู่นี่
อ่า
อะไรกันเนี่ยท่าเก่า อนาถาจริงไม่อยู่โอ้ยสุดยอดดีว่าปูน่ะ
นะครับ โอเคครับ
อันอยู่ปะกอคือกันอยู่นี่ก็คือกันปุ้ย น้ำหายากอีหลี
ครับ
โอเคแล้วป่ะ เออไปไป
ครับ
ได้มาเห็นแล้วลำบาก
ก็
เนี่ยลุงพา
เนี่ยครับ
มันอยู่อืม
คือว่า ลุงพาคือจะบอกว่าขันอยากนั่นอยากอยากได้สแลนมัน
ครับ
เออ
อืมก็มันมันก็ยังอีกบ่กี่เมตร
เนี่ยครับ
แต่ว่าเดือนหาก็มีน้ำออกบ่อด้วยอยู่วัดเพิ่นน่ะ
อันนี้ผมแพนให้ดูนะครับว่า จุดที่พระอาจารย์อยู่นะครับเป็นยังไง
เอา
นะครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับที่ ต้องการเข้ามาชมนะครับก็พยายามกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง Sanya ครับผมด้วยนะครับ นี่ครับในการเดินทางก็ประมาณนี้
เออมีน้ำออกบ่อมาเด้อเนี่ยเอ๋บอกเพิ่นเลย
นะครับ
ที่บ้านเฮา
หน้าฝนกับน้ำ
อืม
เนี่ยครับ
ตกนะดิ
ครับก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่จะเดินทางนะครับ มานะครับก็ เตรียมความพร้อมด้วยนะครับหน้าฝนไม่เหมาะในการเดินทาง นะครับอันนี้ต้องเป็นช่วงแล้งนะครับต้องดูสภาพอากาศด้วยนะครับเพราะว่า ในการขึ้นมาต้อง รถต้องมีประสิทธิภาพที่ดีพอสมควรนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะลาดชันสูง นะครับอันนี้ก็เป็นพระเจดีย์นะครับ นะครับสมเด็จพระเจดีย์
เอาอีกแล้ว
นะครับ นี่ครับ
ปูเลย
นี่ครับเห็นนะครับ พระเจดีย์นะครับตัวนี้ ครับผม เนี่ยครับพระเจดีย์นะครับ ผมก็จะเก็บรวบรวมบรรยากาศอย่างนี้ไว้ให้ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับมีคำ นะครับไหว้พระเจดีย์ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับผมก็จะเก็บภาพไปเรื่อยๆนะครับ
อาจารย์อัน สัตว์แล้วเราสิ่งมีมีหลายบ่อาจารย์ บ่ไก่ป่าอืม อืม พอเขาจะยึดตัวไปสร้างบ่มีดอก มีแต่วันถ้าสร้างล่ะ สร้างบ่มี ตัวขอยก็บ่มานำได้ขนาด ตัวเป็นตัวแม็ก
ที่เราเดินมานะครับ มันก็เป็นระยะทางที่เอ่อเป็นวงกลมนะครับ
แม่ฝนตก
นะครับ
เอาแนวไว้เลย
นี่ครับ นี่ครับ ทางที่เรามานะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะ อันตราย พอสมควรนะครับท่าน อ่ะยังไงก็พบกันใหม่นะครับวิดีโอหน้านะครับวิดีโอถัดไปนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ